โอ้โอ้โอ้ สวัสดีเด็กๆ มีใครเป็นเด็กดีไหมเอ่ย
หนูค่ะ
เดี๋ยวนะ ที่ดูมาบ้านหลังนี้มันมีเด็กสองคนนี่ เฮ้ย ไอ้หนูแล้วเด็กคนนึงหายไปไหนอะ
อ้อ น้องชายหนูนอนป่วยอยู่ชั้นบน
โอ้โหโหก็เดี๋ยวนี้มันหนาวหน่อยนะก็ จริงๆก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่หรอกว่าทำไมป่วยกันเดือนนี้มันหนาวนะ โอ้โห งั้นเอานี่ไปละกันของขวัญสำหรับเด็กดี เด็กๆป๊าป๊าอบคุกกี้แล้ว มึงใครเนี่ย ประเทศไทยไม่มีซานต้ามึงออกไปจากบ้านกูเลยนะไอ้โรคจิต นี่มึงพกปืนไว้ตลอดเวลาเลยเนี่ย เออ แล้วมึงออกไปจากบ้านกูเลยเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้ซานต้าตัวปลอม เย้มึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอ กูก็มีปืน คริสต์มาส จัดขึ้นวันที่ 25 ธันวาคมของทุกปี เพื่อฉลองวันประสูติของพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญที่สุดในศาสนาคริสต์ที่ผมอ่านมาคร่าวๆก็ประมาณแหละแต่ผมขอไม่เจาะลึกเรื่องประวัติศาสตร์วันคริสต์มาสนะ เพราะว่าผมไม่ได้รู้เรื่องเยอะขนาดนั้นอะแล้วก็ถ้าใครมาถามใต้คอมเมนต์ว่า พี่ครับพี่ครับซานต้ามีจริงไหม มันไม่มีจริงตัวตนของซานตาคลอสจริงๆนั้นมาจากนักบุญนิโคลัส โอเคนะเข้าใจนะซานต้าไม่มีจริง สวัสดีครับผมเอง Zen62 ช่วงนี้ก็หนาวๆหน่อยนะครับ คนดูก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วย ผมผ้าส่วนผมก็ ป่วยไปเรียบร้อยแล้ว แต่ก็รอดมาได้ มันหมดช่วงฤดูหนาวไปแล้วครับพี่ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ แล้วก็ มีช่วงหน้าหนาวเนอะตอนอาบน้ำเช้าๆคือแบบเชี่ยโลกตายหนาวชิบหาย คือตอนนั้นผมอาบน้ำไงก็ไอ้เชี่ยผมอาบน้ำไปครึ่งชั่วโมงอะแต่จริงๆก็คือผมอาบไว้10 นาที แต่ผมนั่งทำใจในห้องน้ำไป20 นาทีอะนั่งเล่นมือถืออะแบบทำใจอะหนาวชิบหาย พอโดนก็ว้า อันนั้นก็คือ อันนั้นมันคือเรื่องอาบน้ำของผมไง ส่วนคนดูก็เวลาอาบน้ำก็ ทนนะครับ อย่าให้รู้ว่าใครไม่อาบ แล้วก็ถ้าคนดูอยู่ในช่วงวัยเรียนเหมือนผมก็โรงเรียนก็น่าจะมีพวกแบบกิจกรรมคริสต์มาสเนาะ ซึ่งมันก็เคยมีของโรงเรียนผมมาเคยมีอยู่ตอนที่ผมอยู่ม.3 ตอนนั้นเขาก็จัดงานคริสต์มาสกันตามปกติ ซึ่งผมและเพื่อนผมมาโดนครูเขาให้ไปเต้นวันคริสต์มาสเพื่อได้คะแนนอะ ซึ่งคนที่มาเต้นกับผมมาที่ผมจำได้คร่าวๆก็นายมึงเนี่ยไอ้เหี้ย ตะวันซอมิวแล้วก็กัดกับน้ำคือแบบตอนนั้นเป็นช่วงที่ครูเขากำลังหาซานต้าพอดีด้วย และไอ้เพื่อนผู้หญิงสองคนผมมาก็คือไอ้กัดกับไอ้มิวมันไปแนะนำคนที่จะเป็นซานต้าให้ครู ซึ่งคนที่ถูกแนะนำก็คือผมกับไอ้ตะวัน และแบบผมขอเสริมนะ ซึ่งไอ้ตะวันเพื่อนผมเนี่ยมันก็จะเป็นคนที่แบบว่า แม่งเบียวฟอร์มช่างอะ จนกระทั่งถึงวันคริสต์มาส ไอ้กัดกับมิวมันก็นัดกับพวกผมไว้ว่าให้มาโรงเรียนตั้งแต่6 โมงเช้ามาแต่งตัว ผมกับไอ้นายก็เลยต้องตื่นตั้งแต่เช้า ผมก็แต่งตัวแล้วก็มาตั้งแต่6 โมงเช้าแล้วผมก็มาเจอไอ้นายนั่งอยู่ ทำไมพวกเรามากันสองคนวะ แล้วไอ้คนที่นัดหายไปไหน โทรหามาหน่อยดิ โหลจะมาเนี่ย กูยังแต่งหน้ากันอยู่เลยพวกมึงไปแล้วเหรอ แล้วมึงจะนัดเช้าทำเหี้ยก็คือตอนนั้นมันนัดพวกผมเช้ามานึกว่าพวกมันอะมาถึงแล้วสรุปพวกมันแต่งตัวกันที่บ้านแต่ว่ามันนัดพวกผมเช้ากลัวเหมือนกลัวผมแบบแต่งตัวไม่ทันมั้งดังนั้นผมก็เริ่มแต่งตัวเอาชุดนักเรียนออกเปลี่ยนเป็นชุดซานต้าส่วนไอ้นายแม่งก็แต่งเป็นไอเอลอะ ผมเรียกว่าท่าซานต้าแล้วกันซึ่งเวลาผ่านไปพวกมันก็มากันแล้วก็แต่งตัว หลังจากนั้นผมกับไอตะวันก็ต้องเดินไปแจกขนมเด็กหลังแจกเสร็จแล้วครูเขาก็ให้พวกผมไปเดินโชว์ตัว ซึ่งเขาให้ผมนั่งรถเข็นแล้ว ไอ้รถเอียนอ่ะมันมีรุ่นน้องสองคนเขาเข็นใช่ไหมแล้วตอนเข็นนะแม่งเอียงอ่ะแบบอื้อแต่ว่าไอตะวันมันไม่ได้นั่งแล้วสิ่งที่ผมเห็นคือไอตะวันที่มันเป็นซานต้าแม่งเดินโยกคือไอ้เหี้ยซานต้าเดินโยก หลังเดินเสร็จแล้วพวกผมก็ไปเต้นแล้วไม่ค่อยมีอะไรมาก และนี่ก็คือกิจกรรมวันคริสต์มาสของโรงเรียนผม ซึ่งจริงๆคลิปนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกผมแค่อยากเล่าเฉยวันคริสต์มาสผมอะ แล้วก็พูดถึงวันคริสต์มาสผมชิบหายแล้วผมนึกถึงไอ้
走れソリよ。
ใช่ครับมีมคือผมไม่รู้ว่าปีนี้เขาเล่นไหมไอพาโดรุอะแต่ว่าผมเห็นปีที่แล้วเขาเล่นเยอะมากเลยนะ แล้วก็ ถ้าประเทศไทยมีหิมะผมบอกเลยว่าสนุกแน่ผมจะปั้นตุ๊กตาหิมะแล้วผมจะเอาหิมะไปทับหน้าเพื่อน แต่ดีแล้วที่มันไม่มีอ่ะเพราะว่าถ้ามันมีหิมะมันจะแบบว่ามันจะมีปัญหาหลายเรื่องเลยของประเทศไทยที่มันตามมาซึ่งก็พวกรถลื่นแล้วรถแม่งไปชนคนเงี้ย แถมก็พวกเรื่องสายไฟประเทศไทยเลยอีกก็สายไฟประเทศเราแม่งแบบโห พันกันระยงระยาง งั้นคริสต์มาสปีนี้ผมก็มีแค่นี้แหละแล้วก็อีกเดือนนึงก็จะปีใหม่แล้วด้วยจริงๆก็ผม ไม่รู้สิ เดือนธันวามันไม่ค่อยหนาวเท่าเดือนที่แล้วอ่ะเพราะว่าเดือนที่แล้วนี่โอ้โหหนักกว่านี้อีก เดือนที่แล้วแบบผมอาบน้ำไปนี่โอ้โหกูนึกว่ากูผ่านขั้วโลกใต้งั้นก็ขอให้ทุกคนสมหวังกับคริสต์มาสปีนี้นะครับแล้วก็ปีหน้าก็ใครอยากปรับปรุงตัวเองอยากเป็นคนที่ดีขึ้นก็สู้ๆครับ งั้นขอให้ทุกคนโชคดีนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากขอบคุณที่รับชมครับบ๊ายบาย